ปลาหางนกยูงเป็นปลาน้ำจืดที่มีขนาดเล็กมาก มีความยาวไม่เกิน 5 เซนติเมตร มีจุดเด่นคือ ครีบหางที่มีขนาดใหญ่ ตัวผู้และตัวเมียมีความแตกต่างกันจนเห็นได้ชัดเจน กล่าวคือ ตัวผู้มีขนาดลำตัวที่เล็กกว่ามาก แต่มีสีสันและครีบที่สวยงามกว่า ขณะที่ตัวเมียใหญ่กว่า ท้องอูม สีสันและครีบเครื่องเล็กกว่า และยังมีปลาหางนกยูงที่มีสองเพศในตัวเดียวกัน ทำให้สามารถสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศได้ ถิ่นที่อยู่ปลาหางนกยูงมีการกระจายพันธุ์ในบริเวณทวีปอเมริกากลางจนถึงอเมริกาใต้ โดยปลาเหล่านี้อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืดและน้ำกร่อยที่มีกระแสน้ำไหลเอื่อยๆ พวกมันมีพฤติกรรมการอยู่รวมกันเป็นฝูง และหากินบริเวณผิวน้ำ โดยบริโภคทั้งพืชและสัตว์น้ำ รวมถึงแมลงหรือตัวอ่อนของแมลงขนาดเล็กด้วย ปลาหางนกยูงเป็นปลาที่มีชื่อเสียงในด้านความสวยงามในประเทศไทย ได้มีการนำเข้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 โดยนิยมเลี้ยงในอ่างบัว เนื่องจากเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย และมีสีสันที่โดดเด่น สามารถเลี้ยงรวมกันเป็นฝูงได้ โดยเริ่มต้นจากการเลี้ยงตัวเดียว ปัจจุบัน ปลาหางนกยูงได้ถูกพัฒนาสายพันธุ์ให้มีสีสันและลวดลาย รวมทั้งขนาดลำตัวให้แตกต่าง สวยงามไปจากพันธุ์ดั้งเดิมในธรรมชาติเยอะมาก มีหลายสายพันธุ์ เช่น ทักซิโด กลาส คอบบา โมเสส หางดาบ และหูช้างเป็นต้น ปลาหางนกยูงทักซิโด สามารถแบ่งย่อยเป็นสองประเภทคือ สายพันธุ์ทักซิโดสีพื้น คือตั้งแต่กึ่งกลางลำตัวไปถึงโคนหางจะเป็นสีดำหรือสีน้ำเงิน ส่วนครีบหางจะเป็นสีพื้นเดียวไม่มีลวดลาย และครีบหลังจะมีสีเดียวกับหาง สายพันธุ์ทักซิโดลาย คือตั้งแต่กึ่งกลางลำตัวไปถึงโคนหาง เป็นสีดำหรือสีน้ำเงินเข้ม ส่วนครีบหางกับครีบหลังจะมีสีกับลวดลายที่สอดคล้องกัน ปลาหางนกยูงกลาส มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือ แต้มจุดสีดำเล็กๆ ที่กระจายตัวอยู่บนลำตัว รวมไปถึงครีบหลังกับหาง ส่วนสีพื้นและครีบหางนั้น จะมีสีที่สอดคล้องกัน โดยเป็นสีเดียวไม่มีสีอื่นปน ปลาหางนกยูงคลอบบรา มีจุดเด่นคือ ลวดลายที่สม่ำเสมอชัดเจนบนลำตัว ครีบหลัง และหางที่คล้ายกับลายหนังงู เช่น ลายสามเหลี่ยม ลายพัด เป็นต้น วิธีสังเกตสายพันธุ์คลอบบราง่ายๆ คือ ที่หางต้องมีลายเท่านั้น ปลาหางนกยูงโมเสส คือสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมในการเลี้ยง เพราะมีจุดเด่นคือ ครีบหางที่มีสีสันสดใส และมีลวดลาย โมเสกคือเป็นลายแต้มหรือลายต่อกัน ส่วนครีบหลังจะมีสีเดียวกับหาง ในขณะที่สีตัวจะมีสีเดียวล้วนๆ ไม่มีลายปน ปลาหางนกยูงหางดาบ มีลายหางยื่นออกมาคล้ายดาบ ปลาหางนกยูงหูช้าง ในกลุ่มนี้จะมีหางหรือครีบที่ใหญ่กว่าสายพันธุ์อื่นๆ ทำให้สวยและดูแปลกตา คำถามชวนคิด ปลาหางนกยูงมีการกระจายพันธุ์บริเวณใด กดหยุดเพื่อตอบคำถามก่อนนะคะเด็กๆ เฉลย มีการกระจายพันธุ์ในบริเวณทวีปอเมริกากลางจนถึงอเมริกาใต้ ตอบถูกกันไหมคะเด็กๆ ปลาหางนกยูงอาศัยอยู่ในน้ำแบบใด กดหยุดเพื่อตอบคำถามกันก่อนนะคะเด็กๆ เฉลย น้ำจืด ตอบถูกกันไหมคะเด็กๆ ปลาหางนกยูงนำเข้าประเทศไทยสมัยใด กดหยุดเพื่อตอบคำถามกันก่อนนะคะเด็กๆ เฉลย สมัยรัชกาลที่ 5 ตอบถูกกันไหมคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้ หวังว่านักเรียนจะสนุกนะคะ และพบกันในบทเรียนถัดไป สวัสดีค่ะ